พวกแกล้งเรา
เออ มันไปเที่ยว มันไปเที่ยวกลางคืนอ่ะ แล้วตำรวจตรวจเยี่ยว
เออ แล้วบอกว่าเอามาจากที่เรา
เอามาจากเรา เอารูปในเฟซให้เราดู เอารูปเฟซเราอะไปให้เขาดู
อ๋อ ไม่ใช่ สถานีเขาก็
ว้าย
อะไรของมันไอ้สองคันเนี่ย
โอ้ย รถชน ชนไหม
มันปาไอ้คันนู้นนะ
ชนเลย ดีนะ
ว่าแล้ว ห้าวจริง เห็นไหม แต่ละคัน พากัน
แย่งกันไง
อุ้ย จอดแจ้ง 1669
กระเทียมมันเยอะขายไม่ออกเหรอ แล้วเขาก็ไม่จ้างเราเงี้ยเหรอ
เขาก็ต้องหยุดร้านเขาอะไรอ่ะ
เออ ชนมาดิ
รถอะไรอ่ะ ชนเขาเหรอ
มันมาชนหนู
รถอะไร
พี่เปิดกล้องได้ไหมคะ เปิดกล้องได้ไหมอ่ะ
โอ้ กล้องใช้ไม่ได้
กระเทียมมันเยอะขายไม่ออกเหรอ แล้วเขาก็ไม่จ้างเราเงี้ยเหรอ
เขาก็ต้องหยุดร้านเขาอะไรอ่ะ
เออ ชนมาดิ
รถอะไรอ่ะ ชนเขาเหรอ
มันมาชนหนู
ไม่เป็นไร
พี่เปิดกล้องได้ไหมคะ เปิดกล้องได้ไหมอ่ะ
โอ้กล้องใช้ไม่ได้
เอา ลาครับ ตอนนี้ตามพายเลย ไปเพื่อ
โยมกันเนี้ย
เรียบร้อย รู้เรียบร้อยอยู่แล้ว
รถเรื่องนี้ตรงนี้ยังไม่อยากเลิกที่
ลอยแล้ว
เปแล้วนู้นนะ นู่นลอยแล้วเห็นไหม นู่นตายลงนู่นทีนี้ บอลลงนู่นเรียบร้อยเลย
เรียบร้อย
เลยลำลือ
ตับบื้อไม่ได้
รับรองได้เลยโรงงานมันไม่มีเดียวเลยแล้วนะ
บอกเลยอย่าไปไม่เชื่อ โน่ขนาด10 โลไปเลยนะ
เรียบร้อย
ลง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 
ไปช่วยเรา
ลงจากรถเลยบอกกันเลยนู่น
เรื่อง
ขนาด10 โลไป
10 โลเวิร์กตัวโลอยู่เนาะ
แต่ไปช่วยมันแล้ว
ไอ้บ่าวนี่
ขึ้นที่อื่น
ครับครับครับผม ครับครับไม่แล้วพี่ครับครับ
ลงก่อน
ครับเดี๋ยวผมไปแล้วพี่ครับ ขอโทษด้วยพี่ พอดีรู้จักกันพอดีครับ
รู้จักไม่รู้จักไม่ต้องสนใจ
ครับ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 เดี๋ยวผม
ถ้าจะไปขึ้นที่อื่น
ครับครับผมครับ
ไม่ต้องติดเครื่องพูดไม่รู้เรื่องไง
ครับครับครับ ครับอ๋อพอดีเดี๋ยว
นะไม่ต้องไปไม่ลงก็ไม่ต้องไป
เดี๋ยวที่พี่ขึ้นรถพอได้ครับ
ถ้าไม่ขึ้นที่นี่ก็ไปขึ้นที่อื่น
ครับครับพี่ไม่ต้องไปครับ
แล้วอย่าให้เจออีกนะ
ไอ้สัตว์ กวนส้นตีนแล้วไงล่ะ
นี่นะ คันนี้นะคะ ให้ควยนะคะ แซงไม่ได้ให้ควยนะเมื่อกี้
เย็ดไม่ดูทางไอ้สัตว์
แซงไม่ได้แล้วรถเราหนักนะ เปิดกระจกให้ควย ไฟเขียว ไฟแดงปะ
แม่งเสือกเขียวอีก แม่เย็ด
ให้ควยนะคะ ให้ควย ให้ควย คือไฟ คือรถมันหนัก เปิดกระจกเลยพ่อ
คุณเห็นว่ารถ
มันหนักพี่
ไม่ มันดูทางไง มึงดูทางไง จอดดิ มึงจอดดิ ไอ้สัตว์
ไม่จอดนะอีดอก ตอแหลไม่จอดนะ
จอดดิ
เออ มึงจอดดิ พ่ออย่าใช้มีดนะ เนี่ยตำรวจอยู่นี่ พี่รถมันหนักนะพี่
แล้วพี่ดูทางดิ
รถมันติดซ้าย
รถดูทางดิ โง่พ่อไงสัตว์
อีดอก
พี่ ไม่เหรอ กำลังครับ เอาพี่ มีเรื่องเมื่อกี้ มีเรื่อง
เอ้า